ผ่านไปทั้งหมดตอนนี้นะครับ สิบเอ็ด รางวัลแล้วครับ และผมเชื่อเลยนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ เป็นเวลาที่ทุกคนต้องตื่นเต้นนะ
ครับ
ต้องลุ้นที่สุด เฝ้ารอคอยที่สุดนะ บางคนเนี่ยตอนนี้ หายใจจะนั่นนั่นใช่ไหม
เล่นของนะครับ เล่นของ
อีกนิดเดียวน่าจะเป็นลมอยู่แล้วนะฮะ เพราะกำลังจะได้ประกาศแล้วนะครับ จะรู้แล้วนะครับ ว่าใครจะเป็นซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี หก ครับ
ครับ
หรือว่ารางวัลสารคดียอดเยี่ยมแห่งปีนี้ครับ
ถูกต้องครับ อย่างที่เราทราบไปก็คือสารคดียอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยก็คือผลงานที่รวบรวมองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาบท
ครับ
กราฟิก ตัดต่อถ่ายภาพพิธีกรหลาย ๆ อย่างเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยกลมกล่อมลงตัวที่สุด
ครับ
ที่สำคัญเลยนะครับ โจทย์ปีนี้นะครับ Thailand the Happiness เนี่ยนะครับ สารคดีที่ได้สารคดียอดเยี่ยมนะครับ ต้องดูแล้วมีความสุข เชื่อมโยงมาถึงความสุขของคนในประเทศได้นั่นแหละครับ
ส่งความสุขมาถึงเราด้วย
ถูกต้อง
ใช่แล้วละครับ แล้วจากกว่า สองร้อย ผลงานนะครับที่ส่งเข้ามาจากทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่
ครับ
ห้า ผลงานสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะคว้ารางวัลซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี หก ไปครองนะครับ
ครับ
ห้าผลงานนั้นมีอะไรบ้างไปชมพร้อมกันเลยครับ
ผลงานที่เข้าชิงรางวัลสารคดียอดเยี่ยมซุปเปอร์กบจูเนียร์ปี หก ได้แก่ Gift of Giving โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาจังหวัดชลบุรี
แม้ว่างานแพทย์อาสาจะหนักและเหนื่อยแค่ไหนแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขายังคงดำเนินงานนี้ต่อไปไม่ใช่เพียงเพราะหน้าที่แต่เป็นใจรักรักในการให้
หุ่นละครเล็กคลองบางหลวงอนุรักษ์ความสุขอนุรักษ์ความเป็นไทยโรงเรียนรุ่งอรุณกรุงเทพมหานคร
แม้ในหนึ่งวันจะหมดลงไปอย่างรวดเร็วแต่ในชุมชนแห่งนี้ความสุขยังคงดำเนินต่อไปในทุกๆวันจากคนสู่คนจากรุ่นสู่รุ่นด้วยความตั้งใจที่จะส่งมอบรอยยิ้มให้กับผู้คนที่มาเยี่ยมเยือน
หลาคำแพงโรงเรียนพนมไพรวิทยาคารจังหวัดร้อยเอ็ด
ปลาที่พ่อผมเป็นคนสอนผมจับ ตั้งแต่การทอดแหการจับแห แล้วผมได้ปลามา มันรู้สึกมีความสุขจนอยากแบ่งปันกับคนอื่นครับ
ให้โรงเรียนราชรัฐพัฒนาจังหวัดน่าน
พวกเราเชื่อว่าทั่วผืนแผ่นดินไทยมีความสุขทุกที่ ขึ้นอยู่กับการปรับตัวตามวิถีการดำเนินชีวิต ปรับตัวตามสภาพแวดล้อม และสังคมของคนแต่ละพื้นที่ ความสุขอยู่กับคนทุกคนทั่วประเทศ
ผีตามคนความสุขบนความเชื่อของไทยเลยโรงเรียนภูเรือวิทยาจังหวัดเลย
ผีตาโขน ความเชื่อความศรัทธาของคนด่านซ้าย ที่แฝงไปด้วยวัฒนธรรมอันดีงามที่สืบทอดกันมายาวนาน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความรักความสามัคคีในการร่วมกันจัดงานประเพณีผีตาโขน ซึ่งไม่ได้เป็นการสร้างความสนุกเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นการสร้างความสุขให้ทั้งนักท่องเที่ยวและคนในท้องถิ่น
โอ้
เออ
โอ้โหพี่
โอ้
เอาละครับ
ตัวพี่พลพี่ก้องครับมันตื่นเต้นมากๆเลยฮะหัวใจจะวายครับมียาอมใต้ลิ้นไหมฮะ
ครับ
อ่า
เนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ยอมใต้ลิ้นเลยครับ
ถึงขั้นนั้นเลยนะ
หัวใจเต้นเร็วฮะ
โอ้โหพี่
ตอนนี้น้องๆก็ลุ้นจิกกันโอ้โหเบาะขาดหมดแล้วนะครับตอนนี้
จิกจิกเก้าอี้ เอาละครับ
ห้าผลงานสุดท้ายนะที่เข้าชิงรางวัลไม่ได้ดูไปเมื่อสักครู่เนี่ยแต่ละโอ้โหสูสีอะพูด
ต้องแล้วนะครับ
ครับผม
ง่ายๆ
ครับผม
ต้องนะครับตอนนี้เราได้รับผลรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับออกมาเรียบร้อยแล้วอยู่ในซอง
มาเชิญ
ที่กำลังจะอัญเชิญมาเนี่ยนะครับ
เพราะว่าเพิ่งเพิ่งตัดสินเสร็จเมื่อกี้นะครับเชื่อเฉือนมากรางวัลนี้นะครับ
อ่ะ ผมเองผมเอง
โอเค
พี่พลไม่กลัวพี่พลไม่กลัวเหรอครับ
นี่นะครับ โอ้ย
พี่พลดูไหมขนลุกๆฮะ
ครับโอ้โห
มาเข้าที่
ตื่นเต้น
กลางเลยครับพี่
นี่แม็กแม็ก
เอาละครับ
มา
มาสิบกว่าตัวนะครับ
โอ้ย
เอาละครับโอ้โห
อ่า
ขอดูก่อนอยู่ตรงไหน
อ่า
เฮ้ย
ก่อนที่จะประกาศรางวัลนี้อยากจะขอเสียงทุกๆคนนะครับที่เหนื่อยกันมาไม่ว่าจะเป็นกี่เดือนก็แล้วแต่
ครับ ครับ อ่า
อืม
กี่ชีวิตก็แล้วแต่
ครับ ครับ
อยากจะให้เป็นเสียงเดียวเดี๋ยวเราจะนับหนึ่งถึงสามนะครับแล้วส่งเสียงมาดังที่สุด
ครับผม
พร้อมไหมครับหนึ่ง สองส่งมา
โอ้โห
นะครับ
เยี่ยมฮะ
ผมยังตื่นเต้นเลยครับ
พี่พลครับอีกนิดนึงตรงนั้นต้องเป็นลมแล้วนะครับ
อ่ะ
ผมดูแล้วกำลังจะเป็นลมแล้วนะฮะ
อ่า ของ
โอ
ขอเธอ
ขึ้นแล้วครับตรง้นั้นนะครับ
ย
ประกาศนะครับผมจะไม่ไหวแล้วฮะตอนนี้
เอาละครับไม่ไหวแล้ว
และรางวัลสารคดียอดเยี่ยมซุปเปอร์กบจูเนียร์ปีหก เป็นของโรงเรียน โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับจังหวัดชลบุรีกับผลงานที่ชื่อว่า Gift of Giving ครับ
Of Giving มาเล
เชิญเลยครับน้องๆจาก
ย
มา
โอ้โห
อัสสัมศรีราชาครับเชิญครับ
โอ้โห
โอ้
กลุ่มนี้แหละกลุ่มนี้ แหละดีใจด้วยครับ
Gift of Giving ครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ โอ้ดีใจด้วยครับ
อัสสัมชัญ
โอ้โห
น้อง
ศรีราช
ดีใจด้วย
Gift of Giving นะครับ
า
ๆนี่นะครับ ผู้คว้ารางวัลซุปเปอร์กบ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
โอ้โห
จูเนียร์ปีหก
ซุปเปอร์กบจูเนียร์
โอ้โห อ่ะ
ยอดเยี่ยมจริง
ลุ้นใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้โห ใครที่กรี๊ดดังที่สุดเมื่อกี้
นะครับเห็นมีตกเก้าอี้ด้วยนะฮะมี
ครับ
ถึงตกตกเก้าอี้เลยเมื่อกี้ใครอะ
ตกเก้าอี้เลยนะฮะ
โอ
ใครตกเก้าอี้
้
เพื่อนถีบแม่
ไหน
ผมเห็นน้องน้องคนมีผ้าขนหนูนี่แบบ
ไหนละ เล่าให้ฟังหน่อยไหนใคร
กระทืบเท้าใหญ่เลย
เป็นตัวแทนเล่าเล่าให้ฟังหน่อยความรู้สึกตอนนี้เอาความรู้สึกก่อนนะครับรู้สึกไงบ้าง
เป็นไงครับ
รู้สึกดีใจมากครับ เพราะพวกเราเหนื่อยกับการถ่ายทำสารคดีเรื่องนี้มากครับ เพราะเราต้องขึ้นดอยไปบนหมู่บ้านหนองใต้อมก๋อย
อืม
ครับ
ระยะทางก็ลำบากมากครับ เข้าไปสามชั่วโมง เป็นระยะทางที่แบบลำบากมากๆครับ เราเหนื่อยกัน
อืม
ครับ
มามากครับ
ใกล้ๆน้องพูดเหมือนใกล้ๆปากนิดนึงนะฮะ
ครับผม
ลง
เข้าไปลำบากแค่ไหนฮะเดินทางยัง
เออ
ก็
ไงบ้างเนี่ยลองเล่าให้เราฟังการเดินทางใช้เวลากี่วัน
ก็เดินทางใช้เวลาสามชั่วโมงครับก็คือทางก็จะลำบากมาก
ครับ
แล้วก็ นั่งกระบะหลังไปกระบะหลังรถครับ
เห็นรถติดลมติดลมอะไรนะนะ
ใช่ครับมีรถติดลมด้วย
เพราะว่า
พวกเราก็ลุ้นกันอยู่ว่าจะผ่านไปได้หรือเปล่าเพราะมันก็ต้องเข้าไปให้ได้ครับ
เพราะว่าทีมนี้นี่ไปถ่ายใหม่นะครับหลังจากที่มาเวิร์กช็อปที่กรุงเทพใช่ไหม
ฮะ
มีเวลาไม่กี่อาทิตย์หลังจากที่มาเข้าค่ายนะครับกลับไปนี่เดินทางไปที่อมก๋อยเชียงใหม่เลยนะครับเพื่อถ่ายทำสารคดีชิ้นนี้นะครับที่ได้รับรางวัลในซุปเปอร์กบปีหกไปนี่นะครับ
โรงเรียนอยู่ชลบุรีนะครับแต่ว่ายอมลำบากนะครับไปถ่ายถึงอมก๋อยเลยนะครับลงทุนมากๆทำไมนะครับทำไมถึงลงทุนขนาดนี้ฮะ
ก็พวกเราอยากจะทำสารคดีเกี่ยวกับแพทย์อาสาครับเพราะเราเห็นว่าแพทย์อาสาเป็นผู้ที่เสียสละมากๆครับแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนเห็นว่าการเป็นแพทย์อาสาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากครับเพราะ การเป็นแพทย์เนี่ยจริงๆแล้วเราเห็นว่าเป็นแพทย์เนี่ยจะได้เงินเดือนดีมากแต่เขาไปทำการอาสาเนี่ย เงินที่ได้มาเขาไม่ได้เลยนอกจากความสุขที่ได้จากชาวบ้านที่มอบรอยยิ้มกลับมาครับ
ครับผมโอ้โห
ตบมือให้หน่วยแพทย์อาสาทั่วประเทศด้วยนะ เราไปยังแค่สามชั่วโมงแล้วว่าลำบากแต่พวกนี้ก็ต้องเดินทางตลอดเวลานะเข้าไปรักษาคนในที่ทุรกันดารนะครับ
ครับผมเอาความรู้เอาสิ่งที่ได้ไปจนมาถึงวันนี้สิ่งที่ได้จากการทำสารคดีเรื่องนี้คืออะไร
ก็ พวกเราก็เหนื่อยมามากกับสารคดีเรื่องนี้ครับเราได้ประสบการณ์มากมายจากการทำเราเหนื่อยมานานครับ เราก็ได้เห็นถึงว่าแพทย์เขามีความเสียสละมากที่เข้าไปลำบากนี่คือเราไปสัมผัสจริงๆแล้วว่ามันลำบากมากๆครับ ลำบากที่แบบว่าโอ้โห คือขนาดเราเข้าไปแค่ครั้งเดียวเรายังแบบ ไม่ไหวเลยเขาเข้าไป เขาต้องเข้าไปทุกปีเข้าไปในหลายๆที่เลยใช่บางทีอาจจะลำบากกว่านี้ด้วยเราก็ได้เรียนรู้หลายอย่างประสบการณ์มากมายครับ
ครับผมนี่ก็คือสิ่งที่น้องได้ไปเรียนรู้ระหว่างทางนะครับสะสมประสบการณ์เรียนรู้ร่วมกันนะครับ
แล้วก็ถ่ายทอดมาให้พวกเราได้สัมผัสเห็นนะความสุขเหล่านั้น
แล้วก็เรียกว่ามีความสมบูรณ์ในทุกๆสาขานะครับถึงได้รับรางวัลซุปเปอร์กบจูเนียร์ปีหกไปนะครับซึ่งตอนนี้
ชมกันเลยไหมฮะพี่ตัว
ไปชมผลงานของน้องๆกันเลยดีกว่านะครับ
Gift of Giving ครับ
มาน้อง
เชิญครับข้างๆลูก
เฮ้ยออกมาหน่อยออกมาหน่อย
อย่าเพิ่งร้องนะ
เราไปในทุกๆที่ไม่ว่าจะห่างไกลธุรกันดาร
ที่แล้วฝนตกรถก็เข้าลำบากมากทุกคนจะต้องลงเข็นรถกัน
ทางมัน มันคดเคี้ยวแล้วมันลง ลงเหวลึกมากเลย
ที่ว่าลำบากก็คือไฟฟ้าเขาจะไม่มีนะต้องปรับตัวแล้วก็ทางเดินเราก็ต้องใช้ไฟฉายนะเดินไปเพราะเราไปถึงที่นั่นก็ค่ำแล้ว
เข้าถึงยากลำบากมากแต่ละที่ที่เราไป
บ้านเขาไกลมากเขาต้องเดินมานะ ไม่ใช่เขาจะนั่งรถมาเขาต้องเดินข้ามเขามาแต่ทางเขาเป็นช่วงเป็นหน้าฝนยิ่งร้ายเลยเลยทางมันจะลำบากแล้วมีแต่โคลนเนี่ยบางทีต้องถอดรองเท้าเลยเดินมา
หน้าที่ของเราที่ต้องช่วยเหลือเขา จะต้องเข้าไปให้ถึงชุมชนที่อยู่ห่างไกล
เราได้ช่วยเหลือเขาเราก็ภูมิใจในตัวเราเนาะที่ได้ช่วยเหลือ คนที่ลำบากกว่าเรา
และอีกอย่างคือมันเป็นความตั้งใจของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราให้ไปแล้วเรามีความสุข
แล้วเราเคยเข้าไปมอบของขวัญชิ้นแรกให้กับเขา
แพทย์อาสาเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ยังคอยอุทิศแรงกายแรงใจในการช่วยเหลือชาวบ้านแถบชนบทเพื่อแก้ไขคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารให้ดียิ่งขึ้น
ค่ะก่อนที่คุณหมอจะเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเวลาไม่สบายอย่างเงี้ยไปหาหมอยังไงคะ
ไปหาหมอที่อมก๋อยค่ะแล้วก็เอารถของคนอื่นไปค่ะยืมรถไปค่ะ
เป็นอะไรมาคะที่มาหาคุณหมอ
คือ อันนี้ค่ะปวดแขนปวดขาข้อนี้ค่ะ
ที่เฮาบ่สบายในหมู่บ้านเฮานะเจ้าเพราะว่าถ้าหมอมาขึ้นมาที่บ้านเฮาก็จะเอาต้มสมุนไพรกินที่บ้านเฮาถ้ากินสมุนไพรมันแบบหายก็เฮาก็ลงไปที่อมก๋อยเนาะที่โรงพยาบาลฮั่น แล้วก็ ทางเดินก็มีถนนก็บ่ค่อยดีแล้วก็เฮาก็ไปยากที่หมอมาแจกยาที่นี่ก็มีพี่น้องหมู่บ้านใกล้ก็มีจะนักเนาะ มากินนี่ก็ดีเพราะว่าหมู่บ้านเฮาก็มีคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็เยอะเนาะ
จากที่เห็นนะคะ ชาวบ้านเหล่านี้ก็จะเป็นชาวบ้านที่มีปัญหาสุขภาพที่มาจากบนดอยต่างๆ ที่จะมารวมตัวกันที่นี่เพื่อมารับการรักษาค่ะ
ปัญหาที่พบบ่อยนะคะที่พบใน ในการออกหน่วยทุกครั้งนะที่เราจะเจอก็คือปัญหาเกี่ยวกับ การประกอบอาชีพของเขาไง ยกตัวอย่างเช่นปวดเข่าปวดข้ออย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็จากการก้มทำงานหรือการแบกหามนะคะในกิจกรรมของเขาเกิดมีฝุ่นละอองเข้าไปในตาเขาเราก็จะเจอโรคต้อบ่อย
เราไปพื้นที่ซึ่งมันห่างไกลทุรกันดาร การคมนาคมก็ยากเนี่ยก็มานั่งคิดถ้าเราแค่ปวดฟันเนี่ยเราอยู่ในเมืองเราไปหาหมอฟันแป๊บเดียวก็เจอแต่ถ้าคนที่นี่อ่ะถ้าเขาปวดฟันปวดหัวเขาทำยังไง เพราะอย่างคราวที่แล้วที่เพิ่งไปมาเนี่ย วันเสาร์ก็จะมีแม่คนหนึ่งที่พาลูกเข้ามาก็เป็นหูน้ำหนวก เป็นเรื้อรังมานานแล้วพอเราจ่ายยาให้เขาไปวันรุ่งขึ้นเขาก็มาตามที่เรานัดหมายเขา เขาหิ้วถุงถั่วต้มมาหนึ่งถุง ถึงแม้ว่ามันจะน้อยนิด ในความรู้สึกของเรา แต่มันมากด้วยน้ำใจ
ในการเป็นผู้ให้ มันเป็นความรู้สึกที่ที่พิเศษมากนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ จับต้องไม่ได้นะ แต่เรารับรู้ได้ ไม่ใช่เหมือนของขวัญที่ผูกโบแกะเราเห็นแล้วเหยียบข้างในออกมาเป็นยังไง ไม่ใช่เลย มันจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น ไม่มีรูปธรรมแต่ทำไมเราสัมผัสได้เป็นสิ่งที่พิเศษมาก
คุณหมอได้ช่วยเหลือในเรื่องของการให้ยาหรือว่าคือช่วยเหลือของคำแนะนำ
อยากบอกคุณหมอว่าขอบคุณคุณหมอจะนักนะเจ้าที่หมอมาแจกยาให้กับหมู่บ้านหนองใต้
แม้ว่างานแพทย์อาสาจะหนักและเหนื่อยแค่ไหน แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขายังคงดำเนินงานนี้ต่อไป ไม่ใช่เพียงเพราะหน้าที่ แต่เป็นใจรัก รักในการให้ โดยหวังเพียงแค่ผู้รับจะมีรอยยิ้มกลับมา
Gift of Giving ครับ
นี่นะครับในขณะที่ดูนะครับผมเห็นน้องคนนี้นี่โอ้โหสองสองคนนี้นี่
ตื้นตัน
น้ำตาซึมเลยนะครับ
คอนแทคเลนส์หลุดเลย
รู้สึกยังไงบ้างครับ ในขณะที่ดูเห็นแบบ น้ำตาซึมเลย
ขอไมค์ด้วย
ไมโครโฟนหน่อยไหมครับ
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
อ่า
มาแล้วครับพี่พล
นะครับ เป็นยังไงบ้าง
น้องแจน
ดีใจค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลยเพราะว่าที่เราไปมันเหนื่อยมากจริงๆ
มีใครอยากจะพูดถึงอยากจะขอบคุณเป็นพิเศษไหมครับ
หนูก็ขอขอบคุณชาวบ้านบนดอยค่ะเพราะชีวิตหนูก็ไม่เคยเจออะไรลำบากขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
ตรงไหนที่รู้สึกลำบากมากตรงไหนที่เรารู้สึกโอ้โหทำไมมันลำบากงี้
มันไม่มี มันไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เวลาจะเปิดไฟอย่างเงี้ยก็ต้องใช้จากที่หนีบแบตเตอรี่อันใหญ่ๆอ่ะค่ะ
ห้องน้ำห้องท่าเป็นไงห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอคะเป็นกระท่อมแล้วมีรูโบโบอะค่ะเราก็ต้องเข้าไปอาบน้ำในนั้น
ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะครับ
นะแล้วคิดว่าความรู้สึกอันนี้ประสบการณ์นี้ก็คงจะให้น้องๆโตขึ้นนะได้มีโอกาสได้มอบความสุขแบบนี้ให้คนอื่นๆด้วยนะต้องขอเรียนเชิญคุณประเสริฐสลิลละอำไพครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สื่อสารองค์กรและกิจการเพื่อสังคมบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับขึ้นมามอบรางวัลและ กล่าวแสดงความยินดีกับน้องๆครับขอเชิญอีกครั้งครับท่าน
โล่รางวัลซุปเปอร์กบจูเนียร์ปีหกครับ
ถ่ายรูปลูกถ่ายรูปมองกล้องสวยๆมองกล้องมองกล้องทุกคนถ่ายรูป
และประกาศนียบัตรนะครับ โอ้หายเหนื่อยนะครับ และทุนการศึกษานะครับ ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบา ท มองกล้องนะครับน้องๆมองกล้องครับ และขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับนี่คือซุปเปอร์กบจูเนียร์ปีหกครับสารคดียอดเยี่ยมแห่งปีอัสสัมชัญศรีราชา
แล้วก็ขอ เรียนเชิญนะครับคุณประเสริฐสรีระอภัยกล่าวแสดงความยินดีกับน้องๆแล้วก็น้องๆกบจูเนียร์ทุกทีมหน่อยครับ
กราบเรียนท่าน
แต่ฝั่งนู้นเขารู้ใช่ไหมครับ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับท่านคณาจารย์ ท่านผู้บริหาร บริษัททีวีบูรพานะครับแล้วก็ทีมงานกบจูเนียร์ น้องๆกบจูเนียร์นะครับทั้งศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ ศิษย์ ที่ผ่านมานะครับ ผมเองเนี่ย รู้สึก ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็วันนี้ดีใจมากที่ได้มาอยู่ในบรรยากาศซึ่ง เรียกได้ว่าคงจะจดจำวันนี้ไปอีกนานนะครับเพราะว่ารู้สึก ประทับใจในสิ่งที่ได้เห็นนะครับจากผลงานที่น้องๆแล้วก็ทุกๆท่านได้ช่วยกันสร้างสรรค์วันนี้นะครับจนกระทั่งเราเฟ้นหา ทีมที่เก่งที่สุดนะครับได้ขึ้นมานะครับ เอ่อผมคิดว่า เรื่องที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับสำหรับน้องๆทุกคนเนี่ยเมื่อตอนสมัยที่ผมยังเป็นเด็กอายุเท่านี้เนี่ย ผมก็ได้แค่อ่านหนังสือ ของ มหาบุรุษคนหนึ่งที่ ชื่อว่ามหาตมะคานธีนะครับได้เขียนหนังสือว่า ข้าพเจ้าทดลองความจริงนะครับ ผมจะต้องอ่านจากนั้นผมถึงจะทราบว่าความจริงในชีวิตมันคืออะไร นะครับจากประเทศอินเดียซึ่งลำบากมาก แต่เมื่อเทียบกับน้องๆในวันนี้ น้องๆกำลัง ทดลองหาความจริงด้วยตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอิจฉามากเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ย ไม่มีใครมาสนับสนุนให้เราไปทำเรื่องอย่างนี้นะครับ สิ่งนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ทำให้น้องๆได้มีโอกาสนะครับ ผู้ใหญ่อย่างเราก็คงจะต้องให้โอกาสกับเด็กๆของเราให้เขาได้ทำสิ่งเหล่านี้นะครับ แม้ว่าจะมีการ ทำรีเสิร์ชนะครับว่า เด็กไทยเราเนี่ยระดับการศึกษาเนี่ยไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนแต่ผม มาวันนี้แล้วผมคิดว่าคงจะเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะครับ เพราะจากความคิดจากวิธีการทำงาน จากความเฉลียวฉลาดที่น้องๆและความมานะอดทนผมเชื่อว่าเด็กไทยเป็นหนึ่งในอาเซียนได้ครับ ผมอยากจะให้ปรบมือให้กับความรู้ความสามารถของ น้องๆทุกๆคนนะครับ ชาติไทย ไม่แพ้ใครในอาเซียนครับเราต้องเชื่อมั่น เราต้องให้พลังเหล่านี้อยู่กับสถิตอยู่กับน้องๆทุกคน เราจะต้องช่วยกันพัฒนาชาติไทยให้เป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ จากเด็กๆของเราจะช่วยกันสร้างขึ้นมาสำหรับอนาคตผมอยากจะฝากอนาคตประเทศไทยไว้กับให้กับเขาเหล่านี้เราในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่พร้อมที่จะสนับสนุนให้เขาเดินไปข้างหน้าอย่าง เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็มีพลังอย่างที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณครับคุณประเสริฐศลินและอำไพครับขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะอัสสัมชัญศรีราชาขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
ยินดีด้วยนะครับ
กางเกงน้องเขายังขาดอยู่เลยนะ
เอาซองประกาศผลไปด้วย
โอ้
ครับ
สุดยอดครับสำหรับ
ครับ
ดูมาดูตัวเต็มๆนะความยากลำบากนะแล้วนึกถึงโอ้โหพวกแพทย์อาสาเนี่ยเขาก็ต้องมีจิตใจเสียสละจริงๆนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ก็ นะฮะแต่ว่ารางวัลนะครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ยังไม่หมดเลยเหรอครับพี่พล
ใช่แล้วนะครับ
ครับมีอะไรอีกครับพี่พล
เรายังมีรางวัลชมเชยครับ
อ่าแน่นอน
นะครับขอเชิญพี่เช็คครับสุทธิพงษ์ธรรมวุฒิครับกรรมการผู้จัดการบริษัททีวีบุรพาจำกัดครับขึ้นมามอบทุนการศึกษาครับรางวัลละ ห้าพัน บาทครับ
พร้อมประกาศนียบัตรครับ
ใช่แล้วครับ
ซึ่งน้องๆที่ได้รับรางวัลชมเชยนะครับก็มีรายชื่อผลงาน ดังต่อไปนี้นะครับผลงาน Oasis กลางกรุงณคุ้งบางกระเจ้านะครับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี มาเลยครับตัวแทนมาเลย
อัสสัมชัญธนบุรี
ธนบุรีครับ ผลงานความสุขสายชนชีวิตคนบนเรือนแพโรงเรียนเวียงเจดีจังหวัดลำพูน
เวียงเจดีลำพูน นี่ รางวัลชมเชยนะครับ
ครับ
โรงเรียนเวียงเจดีจังหวัดลำพูน
ต่อไปครับ ยี่งอบ้านฉันโรงเรียนอัครศาสตร์วิทยามูลนิธินราธิวาส
เด็กปั้นพี่ก้องใช่ไหมโรงเรียนนี้เด็กปั้นพี่ก้อง
ผมเองครับ
อัครศาสตร์วิทยานราธิวาสครับ
มาไกลที่สุดนะครับ สุดยอดมาก
ต่อไปครับครอบครัวคือสุขแท้โรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์ครับ
โรงเรียนสายปัญญาครับมองกล้องนะน้องอ่ายิ้มยิ้ม
ครับ
วิถีชุมชนคนปากประโรงเรียนพัทลุงจังหวัดพัทลุง
พัทลุง
ผัดลุงผัดลุง นี่คนนี้ได้ทุนการศึกษาบูก้าไทยแลนด์ด้วย
อ๋อเนี่ย ได้ทุนไปแล้ว
ผลงานเท่าเป่าแน่โรงเรียนทุ่งหัวช้างวิทยาคมลำพูน
ครับ
ทุ่งหัวช้างพิทยาคมจังหวัดลำพูนครับรางวัลชมเชยครับ
ต่อไปนะครับผลงานเรื่องทะวิถีโรงเรียนปัญญาประทีปครับจังหวัดนครราชสีมา
ปัญญาประทีปครับ
ครับ น่ารักมากๆนะครับ และผลงานทีมนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผีตามคนความสุขบนความเชื่อของไทยเลยครับโรงเรียนภูเรือวิทยาจังหวัดเลยครับ
นี่คือภูเรือวิทยาจังหวัดเลยนะครับ
และสุดท้ายนะครับ The Melodies of Miracles นะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีตั้งตรงจิตพนิชยาการจากกรุงเทพนี่เองครับ
รางวัลชมเชยนะครับรางวัลสุดท้ายนะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีตั้งตรงจิตพนิชยาการครับ
ยินดีด้วยครับ
ขอขอบคุณพี่เช็คมากๆ
พี่เช็คมากครับ
ครับ